สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NEOClub TV นะฮะ แล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Palworld กันนะครับผม part ที่หนึ่งนะ เรามาเอาชีวิตรอดกัน หอคอยคือกุญแจสำคัญ ต้นไม้ไม่มีความจริงอยู่ คืออะไรวะ นี่เราเกิดมาที่โลกของพาวนะฮะ พาวก็เหมือนโปเกมอนนั่นแหละ โอเค ไป เนินเขาลมหวาน อันนี้คือ อ๋อ แท่งวาร์ป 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 นักสำรวจผู้รอดชีวิต คนที่รอดมาจากเรืออับปางเหรอ นี่ก็นานแล้วที่ไม่ได้เจอคนที่ไม่มีกลิ่นสาบพวกฟาว เกาะนี้มันเป็นเหมือนนรก คนที่ฉันเคยรู้จักไม่เหลือรอดอีกแล้ว พวกฟาวนั่นมันมีไปทั่วทุกที่ ระวังตัวด้วยล่ะ เอาของพวกนี้ไป คุณต้องใช้มันเพื่อเอาตัวรอดจากที่นี่ ให้อะไรมาวะ ไม้เหรอ กูเก็บเอาก็ได้ เออน่ารักว่ะ น้องเหมียว เอาแล้วทำไมมันวิ่งหนีวะ มันกลัวเราเหรอ นี่แหละวะ เบอร์รี่สีแดง เฮ้ย มีเวลอัพเลยว่ะ อย่าด่าผมนะ ผมเพิ่งเล่นเกมนี้ <laughs> ดูดูไปแม่งก็ อะไรวะ คล้าย เอ อาร์ เค อยู่นะ เหมือนอาร์คเลยอะ โห มีเจ็ดแต้ม อัพให้หมดกัน แล้วก็ หมดแล้ว เฮ้ย พาว พาวสเฟียร์ เอาไว้จับ เอาไว้จับฟาวใช่ไหม ถ้างั้นเราเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้อง อะไรวะ ได้ ได้ยินมาว่าถ้าจะจับฟาวเราต้องตี ตีให้มันเลือดเหลือน้อยๆ ไอ้แค่นี้มันแบบเดียวกับ เอ อาร์ เค เลยนะเนี่ย เหมือนอาร์คเลยอะ โอ้ย โลกกว้าง นี่ไงน้องเหมียว แคทที่ว่า มีเพศด้วยเหรอวะ อุ้ยเหี้ยแต่ว่าจะเจ็บ ไม่เจ็บเว้ย ทำไรน้องเหมียว น้องเหมียว ต่อยแม่งเลย อืม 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 ไอ้เหี้ยน่ารักว่ะ แล้วก็อะไร กด คิว เหรอ เอ้ย ได้แล้วเว้ย ได้ว่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ได้แล้วครับ ได้แคทติว่ามาตัวหนึ่งแล้ว เอ่อ กด อี เพื่อเรียกพาว น้องเหมียว น้องเหมียว ตั้งชื่อได้ปะวะ เออ ตั้งได้ ตั้งได้ อ่า เอาเป็นชื่อ ชื่ออะไรดีวะ เป็นชื่อ สอง ขน โอเค ชื่อเหี้ยเลยสองขน ไป มาดูภารกิจกัน เขาบอกว่าให้เปิดเมนูตั้งค่าเกมใช้ อี เอส ซี แล้วก็ดูคู่มือการเอาตัวรอด <coughs> อันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้ง แล้วก็ เออ เปิดเมนูสร้างกดตัว บี อ๋อ นี่ไง โต๊ะช่างเหรอ อ่า อย่างนี้ดีกว่า ทำเลดี นี่แหละ เอ้ย ไอ้เหี้ยมันสร้างให้ด้วย ไอ้เหี้ยมันช่าง อะไรวะ แรงงานทาส แล้วก็ คบเพลิง กระบอง อ่ะ กูเอากระบองก่อนแล้วกัน ขี้เกียจรอแล้ว กูคราฟเองก็ได้ อุ้ยเหี้ยตัวอะไรเนี่ย แมมมอส เวลเท่าไหร่วะ สามสิบสาม ไอ้เหี้ยอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า อย่าไปยุ่งกับมัน ขั้นแรกเราต้อง เออ เอาแล้วมึงมาอะไรตรงโต๊ะกูเนี่ย ไอ้เหี้ยคือรูปปริศนาแล้ว ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย ปีนได้ด้วย ปีนได้ด้วย เฮ้ย ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมน ไอ้เหี้ยมีแถบพลังด้วยว่ะ มีแถบค่ายนี้ด้วย ถ้าปีนปุ๊บแม่งลดเลยอะ ไป เออ นู่นที่อย่างกว้าง มันยืนเลยตรงนี้ เออ เราเก็บรวบรวมไม้ อ่ะ เอาไม่เอา อย่าเก็บเผา เก็บรวบรวมไม้แล้วก็ เอ่อ อะไรอยู่วะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไร มันคืออะไร คืออะไรวะ บันทึกนักผจญภัย อ่านได้จากเมนูบันทึกความทรงจำ ขออ่านก่อนดิ อ่า อันนี้ไง บันทึกของผู้รอดจากเรืออับปางวันที่สอง ขณะที่ฉันเดินสำรวจไปรอบๆ ฉันก็พบเจอกับลูกบอลที่ปล่อยแสงสีฟ้าแปลกๆออกมา ฉันโยนมันออกไปโดยไม่คิดอะไร และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้กับลูกบอลได้เปลี่ยนไป มันกลายเป็นเหมือนแสงที่ถูกลูกบอลนั้นดูดซับเอาไว้ นี่คือสิ่งแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ฉันขว้างลูกบอลเดิมซ้ำอีกครั้งและครั้งนี้สิ่งมีชีวิตตัวนั้นก็ปรากฏออกมา และจ้องมองมาที่ฉันด้วยสีหน้าท่าทางที่เป็นมิตร ขณะที่ฉันเริ่มสร้างที่พักเพื่อปกป้องตัวเองจากสภาพอากาศอันเลวร้าย สิ่งมีชีวิตนี้ก็เริ่มช่วยเหลือฉันอย่างน่าประหลาดใจ มันทำตัวมีประโยชน์มาก ฉันต้องการเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับสิ่งมีชีวิตนี้ให้มากยิ่งขึ้น ฉันจึงตั้งชื่อมันว่าพาว และเพื่อให้สอดคล้องกัน ฉันจึงตั้งชื่อดินแดนแห่งนี้ว่าเกาะพาวปากอส เกาะเชียร์พาปากอสงง อ่ะแต่โต๊ะกูสร้างไว้ยังไงวะอ๋ออยู่นู่น อ่ะแล้วน้องพากูอะนึกว่าขึ้นไม่ได้ เออกระบองเสร็จแล้ว พาวมันสร้างให้นี่หว่า สองคน ถ้าตกลงไปจะตายวะ <laughs> ไม่น่าถ่ายไปเชื่อ เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนนะครับ เก็บพาวก่อนแม่งเกะกะ นี่เลือกตรงนี้แหละ กระบองฟาดไม้ ได้แล้ววะไม้กับ เส้นใหญ่ โอ้ยกำลังหมดแรงหมดหมดแรง หมดแรงหมดแรงหมดแรง เริ่มหิวเลยว่ะ คลิกขวาเพื่อใช้อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่เติมไอ้นี่ด้วยให้พาวกินก็ได้ อันนี้คือสำหรับเรา อันนี้คือของพาว เรากินก่อนเลย เอ้ยน้องแกะ แกะ แลมบอล เออเรามีมีไหม ไม่มีพาวอ่ะต้องไปคราฟก่อน คราฟพาวมันต้องใช้อะไรมั่งวะ ดูก่อนดูก่อน โอ้ไอ้นี่ก็ปวนเปี้ยนอยู่แถวนี้จริงเลย พาวเศษพาวเดียมไม้หิน เอ่อหินต้องใช้สามอันตอนนี้มีสองไม้ครบ พาวเดียม เป็นยังไงวะพาวเดียม น่าจะเป็นเศษไอ้นี่มั้งที่เรืองแสงเนี่ย เออน่าจะตัวนี้แหละ ไม่สิเขาบอกว่าเศษอันนี้มันเป็นก้อน โอ้ช่างแม่งมันเนี่ยขอตัดไม้ก่อนนะฮะ ขอตัดไม้ก่อน ครับขวานได้ยัง ขาดหินอีกสองอัน หาหินแป๊บ หิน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 นั่นไงเฮียอยู่ข้างล่างเลยโดดลงไปแม่งเลยเนี่ย อ้าวนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ได้ละผมได้พาวอันหนึ่งละ พาวบรอน วิอะไรวะไข่เหรอ ไข่อะไรอะ อ๋อของไก่นี่เหรอมั้ง เหยียบหินกันขอทำขวานแป๊บ เฮ้ย เจออีกแล้วว่ะ เฮ้ยอันนี้พาวสีเขียว เมกาสเฟียร์ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เปิดมาก็เจอเลยสองอัน อันแรกสีน้ำเงินอันสองสีเขียว ถ้าเราจับไก่ไปนี่มันทำอะไรบ้างได้บ้างวะ หรือว่ามันออกไข่อย่างเดียว ทุกคนว่าผมจะ ปีนขึ้นไปได้ไหม รอพลังเต็มกัน ไปสไปเดอร์แมน ถึงโมเนี่ย เออ ถึงเว้ย อ๋อ รอเติมพลังก่อน พลังหมด พลังหมด วิ่งไปด้วยความไวเหนือแสง จะบอกว่าแมปแม่งกว้างมาก อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนเล็กๆที่เราอยู่ ซึ่งในเกมนี้ มันก็เหมือนกับ เอ อาร์ เค Ark บวกโปเกมอนอะไรพวกนี้นะฮะ ก็คือเราต้องหาจับพาวแล้วก็อัพ skill อัพเลเวลเก่งๆ แล้วก็เขาเรียกอะไรวะ เอาไปตีบอสอะเออบอสมันจะอยู่ตามที่เขาเรียกอะไรวะ ไอไอปราสาทเขาเรียกปราสาทหรือเปล่าไม่แน่ใจวะ นั่นแหละมันจะอยู่ตามพวกนั้นนะ เราก็ตีบอสให้ผ่าน อันนี้ขาดอะไรเนี่ย โอ้ขาดหินอยู่อันเดียว อนุโลมไม่หน่อยก็ไม่ได้ หิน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  มันหายากหาเย็นจังวะ โอ้โห อยู่ซะลึกเลย เอ้ย เจอพาวอีกอันนึงแล้ว ลงตรงนี้แม่งเลย ไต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 ไอ้เว้ยไตลง เออ เออเหี้ยไม่ตายแม่งโดดเลย โดด อืมนึกว่าเลือดจะลด หิน อิอันนี้อะไรอ่ะ คือหยัง รูปปั้นลิสมัง ใช้ทำอะไรได้วะ ไม่รู้ เก็บไปก่อน เพื่อใช้ประโยชน์ได้ ฟาว พาว พาวสเปียร์ ไม่ได้ฟาว นี่เจอหินนี้ละ ตรงนี้เยอะเลย ตรงนี้หินเยอะ เก็บ น้องไก่ โอ้ มีอยู่ โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย ถ้ากูตีมัน มันจะเล่นกูไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า นี่ เก็บเบอร์รี่กัน หาอะไรกินกัน เก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวหิว เบอร์รี่ เบอร์รี่ หินด้วย เก็บแม่งให้หมด ไม้ด้วยอีก เออ อ๋อ แล้วก็เกมนี้แม่งอัพค่า status ที่ตัวละครได้ด้วยนะ น้ำหนักหัวใจหิวเลือด ไอ้เหี้ยแม่งถอดแบบ เอ อาร์ เค มาเลยอะ เหมือนเปรียบ เพียงแต่ว่าแม่งจับง่ายแม่งจับง่ายกว่ามั้ง ง่ายหรือยากวะ ผมว่ามันน่าจะจับง่ายกว่า เอ อาร์ เค นะ หรือเพราะว่าผมเจอแต่ตัวกากๆก็ไม่รู้ ยังไม่เจอตัวเวลสูงๆที่มันจับยากๆ มันก็บอกว่ามันขี่ได้ด้วยนี่หว่า ทำอาร์แล้วก็ขี่พาวได้ โอ้โอ้โอ้หมดหมดแรงหมดแรงหมดแรง ทางดีๆมีไปไม่ไปเว้ย ปีนแม่งเลยอ่ะ สู้เขาพ่อหนุ่ม อย่าเพิ่งหมดแรง ปีนแค่นี้ทำเป็นร้อง ไปคาบขวานกัน เราต้องตัดต้นไม้แล้วก็ทำเอ่อแคมป์ไฟก่อนสำหรับคืนนี้นะฮะกันกันหนาว เอ้ยเอาพาวมาช่วย มามาช่วยกัน เร็ว อันนี้ กูคราฟจะเสร็จแล้วแล้วมึงไปตีพาวทำไม เหี้ย อ่ะมึงคราฟอันนี้ไป ไปเร็วๆเออนั่นแหละ ไอ้เหี้ยไปตีเศษพาวเดียมเฉยเลย ยิ้มยิ้มยิ้ม อ่ะเดี๋ยวพี่ให้อาหารน้อง เอ้า เอ้าให้อาหารบ่ได้ เอ้าปกติตอนแรกมันกดเลขสี่แล้วมันจะขึ้นให้อาหารได้นี่หว่า ไม่เป็นไรเอาไข่ให้มันกิน โอเค เขาตัดไม้ทำลายป่าแป๊บ โอ้ใช้ขวานทีนี้ได้โคตรเยอะเลย แรงจะหมดด้วย ตัดต้นหนึ่งนี่หมดแรงไปครึ่งหนึ่งเลย อุ้ย น้ำหนักเกิน <laughs> ไอ้เหี้ยเดินโคตรอืดเลย น้ำหนักเกิน ช่วยกูด้วย พาวมึงช่วยกูแบกหน่อย โอ้ยพาวผมเวลสามแล้วเหรอวะ พาว ไม่ช่วยกูแบกเลยเดินตุยๆเลย ขอคราฟก่อน เอ้ยมันในนี่ได้นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้เพิ่มอ่านี่นี่นี่ เออน้ำหนัก แล้วก็ พลังชีวิต โอเคหายหนักแล้ว เดี๋ยวนะ แล้วกูยังไม่ได้อันนี้เหรอวะ เทคโนโลยี อ๋อลืมไปมันต้องกดตัว บี ฟืบ เอ่อ B B B อ่า นี่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ แคมป์ไฟ ปึ๊บ อ่ะ น้องพาว ลุยเลย เราได้แคมป์ไฟแล้ว มัน มันคาบช้าจังวะ มาพี่ช่วย เรียบร้อย แล้วก็ เออ ไอ้นั่นเราอยู่วะ อ่า อยู่พวก ขอไป เตาะหินหน่อยดิ เอ้ย เดี๋ยวสร้างกล่องก่อน กล่อง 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 อ่า หีบ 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 อืม เก็บของก่อน ก่อนจะไปฟาร์ม เอา เออ เผาไว้ เอาไม้ เก็บเบอร์รี่ไว้ เม็ดเบอร์รี่ เก็บ เอาไว้ปลูก อันนี้เก็บไม้ เก็บหิน เก็บ เศษพาว โอเค ไป ลุย โชะ ว้าว โอ้ มีระเบิดด้วยวะ ได้เท่าไหร่วะ ได้มาเก้าอันนะครับ ขอเก็บพาวก่อนแล้วกัน ขี้เกียจดูแลมัน ไป อ๋อ ไม่ไม้หมดอ่ะ โอเค เราไปลุยหินแป๊บ เฮ้ย เติมพลังก่อน เออ เรียบร้อย เติมพลังแล้วไปต่อ อันนี้ทุบได้วะ ได้ วิ มีเศษพาวเดียม เฮ้ย ขุดหินได้พาวด้วยวะ โอ้ หมดแรง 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 นั่นไง นั่นไง นั่นนั่นน่ะ หอคอยนั่นแหละ ที่ผมบอกอะ ไอ้ที่เป็นหอคอยของพวกบอสอะ เออ เข้าไปข้างล่างแล้วมันจะมีบอสอยู่ เราก็ อัปเกรดพาวของเราแล้วก็เอาไปตีบอส แค่นั้นเอง เหมือนโปเกมอนเลย เพียงแต่ว่าแม่งสร้างบ้านได้ โปเกมอนเวอร์ชันสร้างบ้าน เออ เอ้ย เราเดี๋ยวเราไปหาไอ้นั่นหน่อยดีกว่า หาเนื้อมากินหน่อย เก็บ ให้เก็บ ไม่ได้ให้ดึงออกมา อันนี้อะไรอะ แร่ ไป ไปหาเนื้อไก่กัน เอามาย่าง นั่นไง ไก่ น้องไก่ น้องไก่ โอ้วิ่งมากก็ไม่ได้ หมดกำลัง ไก่ นี่ นี่ กี่ทีวะเนี่ย อ่าได้แล้วทั้งเนื้อทั้งไข่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวเดียวไม่อิ่มหรอก เล็งเล็งก่อนฮะเล็งก่อน โชว์ สองทีสาม สี่ ห้า เชียวหกที ต้องตีมันหกทีเลยเหรอ ถ้าไอ้พวกแคตติว่านี่มันตีแล้วมันจะได้เนื้อป่าวะ ไม่มีอยู่อ่ะกูตีแม่งเลยเออ ตีแม่ง ตีแม่งเลย อะไรเนี่ย ได้เบอร์รี่ โธ่ เอ๊ะได้ข่าวว่ามันไอ้นี่ได้นี่หว่าใช้พาวตีได้เออ ลองตีไก่ดูดิ อืมนี่ลุยเลยลูก เวลสี่กับเวลสอง แมวข่วนนี้อ่ะ โอ้โดนไก่ตบ โอ้โอ้แมวโดนไก่ตบแมวโดนไก่ลุม ช่วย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  กลับมานี่มา ลีลา เอ้ยนี่ไงน้องแกะแลมบอลแลมบอลไอ้พวกนี้มัน ผมว่ามันอันนี้ได้ มันใช้ขนได้ นี่ไงเรียบร้อย อ้าวเหี้ยกูใช้พาวเขียว <laughs> กูได้พาวเขียว จะเก็บว่ากะว่าจะเก็บไว้ใช้ที่หลังซะหน่อย ไปแล้วพาวเขียวผม อ่ะเราได้อาหารสำหรับคืนนี้แหละ สี่ชิ้น คำเตือน ถ้าตอนกลางคืนคุณห้ามออกจากแคมป์ไฟไม่งั้นคุณจะหนาวแน่นอน ถ้าอันนี้ถ้าเราจะออกแคมป์ไฟเราต้องถือคบเพลิงไปด้วยฮะหรือไม่ก็ขับชุดมาใส่นะครับผม เพราะตอนกลางคืนมันหนาว เออตรงนี้ขุดพาเข้าไปหน่อยดีกว่า เผื่อใช้ประโยชน์ ปีนขึ้นไปเลยดีวะ <laughs> ไม่ไหววะหมดแรงก่อนแน่นอนมันสูงเกิน จะเดินไปมันก็หมดแรงแล้วฮะ อ๋อปีนดิเอา เก็บทรัพยากรก่อนนะช่วงแรกๆเดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มบอส ถ้าจำไม่ผิดนะ บอสสำหรับไอโซนตรงนี้ก็น่าจะเป็นแมมมอสนะครับผม แต่ไม่ใช่แมมมอสตัวนี้นะ ไม่ไหนละนะไม่ใช่ตัวนั้นนะ มันจะอยู่ข้างล่างตรงนู้นอีก เพราะผมเคยเดินไปแล้ว ถ้าเราเดินผ่านมันเฉยๆมันก็ไม่ทำอะไร แต่ถ้าเราตีมันเมื่อไหร่นี่แหละ แม่งตามไม่หยุดเลย ไก่ ไก่ เอาอีกสักทีไหม สักตัวไหม ชิกกี้พีค อือ ขออาหารให้ผมหน่อย เอาโหสิกรรมให้ผมด้วย ถ้าเราเล็งใส่มันจะทำไงวะ แม่งมันทำหน้าแบบ อะไร เหนียวอะไร อะไร อะไร เขาหาผู้รังแกสัตว์อีก นี่ไง จะมืดแล้วครับ โอ้ ท้องฟ้าสวยนะ เดี๋ยวต้องดูตอนกลางคืนว่ามันจะสวยแค่ไหน โอเค ย่างเนื้อ เอ่อ เคบับ <laughs> เชื่อมีเคบับด้วย ย่าง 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 ปึ๊บ เรียบร้อย เราเอาพาวออกมา เอ้ย เวรแล้ว ผมกดผิด <laughs> ไอ้เหี้ย ไปกดตัวคิว โอ้ ตาย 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 อ่ะ ให้พาวทำแล้วกัน แม่งเอ้ย ไปกดคิวเฉยเลย โอ้ย แล้วแม่งขว้างออกไปแล้วแม่งเก็บไม่ได้ด้วยอ่ะ ไปแล้วไปเลยอ่ะ อะไรของมึงเนี่ย กูให้มึงย่าง มึงเดินไปไหน ย่างเองก็ได้วะ ไอตัวขี้เกียจเอ้ย เอ้ย ทำไมในกระทะมันเป็นน่องไก่วะ ทำไมในรูปมันเป็นบาร์บีคิววะ โอ้ ยามค่ำคืน อันเงียบสงบ หวังว่าจะไม่มีพวกซอมบี้พวกอะไรเกิดมานะ เออ ทำไมมันคึกอย่างเงี้ย มึงคึกอะไรของมึงเนี่ย วิ่งซะรอบเลย หิวเหรอ เดี๋ยวดูกัน ก็ไม่หิวนี่หว่า แต่ผมมาหิว โอ้ ไม้เดียวก็อิ่มแล้ว เก็บก่อน อันนี้ขนแกะ เนื้อ เอ้ย เราเอาเนื้อไปทำด้วยดีกว่า โอ้ มีเบอร์รี่ย่างด้วย ไข่ดาว เฮ้ย ไข่ดาว ไข่ดาว อุ้ย ได้ตั้งสิบอันเลยเหรอ อ่ะ ทำไว้ก่อนก็ได้ครับ ย่างไข่แป๊บ ไอ้ทอดไข่ดีไม่ใช่ย่าง <laughs> เหี้ยไม่ใช่ไก่ รู้สึกว่าไข่นี่มันจะทอดนาน นานกว่าไอ้บาร์บีคิวเมื่อกี้อีกนะเนี่ย เอ้า ทำไมเรา เดี๋ยวนะ อันนี้ผมเป็นคนทำไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมพวกเผามันเวลขึ้นวะ งงดิ คนทำเวลไม่ขึ้น แต่พาวเสือกเวลขึ้น ทำไมมันไม่มีแบบกดทีหนึ่งแล้วมันก็ทำไปเลยวะ ทำไมเราต้องมากดค้างด้วยวะเนี่ย โอเคเรียบร้อย ได้ไข่ดาว สิบอัน เก็บของกันละ โอ้ กล่องแม่งได้น้อยวะ วิ่งนั่นแหละมานี่ เออ โอเค อ่ะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับผม กับคลิปหน้ากับเกม Palworld นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ